บ้านก่อน
ค่ะ
อ่าผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบนะ
บ้านตากล้อง
อ่าหมู่สิบบ้านตากล้องใช่ไหม
อ่า กำนันนกก็เลยขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านแทน ต่อจากพ่อ
ที่ อำเภอเมืองนครปฐม
ค่ะ
มีญาติคนหนึ่งก่อน
อ๋อมีญาติคนหนึ่งก่อนเหรอ
อ่ามีญาติมาเป็นผู้ใหญ่ก่อน
อืม
แล้วกำนันนกก็มาเป็นผู้ใหญ่นก
ค่ะ
อ่าแล้วพอกำนัน กำนันเขาออกผู้ใหญ่นกก็สมัครตำแหน่งกำนัน
อ๋อแล้วก็ได้รับเลือก
ไม่มีคู่แข่ง
อ่า
อืม คือคนจะเป็นกำนันต้องเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ
ต้องเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
ต้องเป็นณปัจจุบันด้วยต้องเป็นควบเอ่อไม่ใช่ว่าตำแหน่งตำแหน่งกำนันว่างแล้วคุณรัชพรอยู่ในพื้นที่แล้วจะไปหรืออยู่ที่ไหนจะไปสมัครกำนันเพียวๆไม่ได้
อ๋อต้องเป็นปัจจุบัน อ๋อ สมัคร คุณต้องมีตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก่อน
เพราะว่าคุณต้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้ว ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ลูกบ้านเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะลงคะแนนเลือก
อื
อ่าเป็นการเลือกตั้ง
ม ค่ะ
นะ
ก็เลื่อนขั้นขึ้นมาเรื่อยๆว่าอย่างนั้น
แล้วตำแหน่งกำนันเนี่ยก็คือสมมติตำบลนั้นน่ะมีอยู่สิบหมู่บ้าน
ค่ะ
อ่าก็คือผู้ใหญ่บ้านของทุกตำบลอ่าของทั้งตำบลของทุกหมู่บ้านเนี่ยเขาจะลงคะแนนเลือกกัน
อืม
เนี่ยความจริงตำแหน่งกำนันเนี่ยหมื่นห้านะฮะเป็นค่าตอบแทนนะครับแต่ในฐานะธุรกิจนักธุรกิจของเขาที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยมีรายได้หลักร้อยล้านบาทต่อปีนะฮะ
ร้อยล้านเลยเหรอคะ
ดี เอส ไอ กำลังตรวจสอบแล้วนะครับสองบริษัทของกำนันนกนะฮะคือปรวีกนกก่อสร้างจำกัดกับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด โดยบริษัทปรวีกนกก่อสร้างจำกัดเนี่ยกำนันนกถือหุ้นใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำธุรกิจก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย
ค่ะ
ผลกำไรหลักร้อยล้านบาทต่อปี
นี่ร้อยเจ็ดสิบหกล้านแปดแสนกว่าบาท
ห้าปีหลังเนี่ยคือ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า รายได้รวมแปดร้อยยี่สิบสองล้านบาทต่อปีอ่าแปดร้อยยี่สิบสองล้านบาทห้าปีนะฮะอีกแห่งคือบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด กำนันนกถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าแต่เป็นหุ้นใหญ่นะทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง อ่าผลิตจำหน่ายพวก ยางเอสฟาล อ่าเอสฟัสนะครับแล้วก็
แอดเมาส์อ๋อ
อ่าแล้วก็พวกคอนกรีต คือกำไรเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยล้านถึงหกร้อยล้านบาทในช่วงห้าปีหลังนะครับ
ค่ะ
มีรายได้รวมเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน เอาเป็นว่าทั้งสองบริษัทห้าปีหลังของกำนันนกเนี่ย รายได้รวม สองพันสี่ร้อย ล้าน
อันนี้รายได้ใช่ไหมคะ
อ่า
รายได้กำไรต่างกันนะ
แต่ถ้าอ่าอันนี้ของบริษัทหนึ่งใช่ไหมอันนี้ปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้าง ถ้ารายได้รวมปีหกห้าเนี่ยห้าร้อยหกสิบเก้าล้านแต่กำไรเนี่ย สองพันสี่ร้อย อ่าเอาเป็นว่ามันหลักมันหลักพันล้านอะ
ไม่คือถ้าถ้ากำไรสองพันสี่นี่แปลว่ากำไรคือ ไม่รวมต้นทุนไม่รวมอะไรแล้วนะ นี่คือเงินได้เน็ตๆเลยนะพี่อุ๋ยขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคุณก่อสร้างใช่ไหม
อ๋อ
ก่อสร้างก็ไปยื่นรับงานมาเอ่อซึ่งโอ้โหถ้ากำกำไรเหลือเยอะเหลือเกินแสดงว่า ไอ้วัตถุดิบ ที่เอาไปใช้ก่อสร้างนี่มันเป็นยังไง
นั่นน่ะสิคะ
มันลงทุนน้อยหรือยังไง
เอองงเหมือนกันนะ
สารวัตรสิวเนี่ยถูกยิงนะฮะในงานเลี้ยงประจำเดือนบริษัทของกำนันนกนะครับ ดี เอส ไอ จะตรวจสอบย้อนหลังนะฮะแล้วตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าบริษัทก่อสร้างที่กำนันนกถือหุ้นสองแห่งเนี่ยปรวีกนกกับปพัฒนารุ่งโรจน์เนี่ย รับงานก่อสร้างโครงการรัฐทั้งสิ้นไปแล้วนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด สัญญา วงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นงานก่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงถนน ของอบจ ของเทศบาลนครเทศบาลตำบลของอบตในพื้นที่นครปฐม สองบริษัทของกำนันนกเนี่ยได้ไป หนึ่งพันสองร้อย สัญญา
โอ้โห
มูลค่างานรวม สี่พันเจ็ดร้อย ล้านน่ะ ข้อสำคัญก็คือบริษัทของกำนันนกเนี่ยใช้เทคนิคประมูลจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็คือเอางานที่ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ เพื่อนำไปสู่การเฉพาะเจาะจง การได้งาน กับหน่วยงานภาครัฐนะฮะ คือข้อมูลเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่บริษัทกำนันนกชนะการประมูลโครงการเสนอวงเงินต่ำกว่าราคากลางเนี่ยห้าร้อยบาท ถึง หนึ่งพัน บาท จากผู้ยื่นเสนอราคาทั้งหมดสามราย อย่างเช่นโครงการแรกมีราคากลาง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทบริษัทกำนันนกยื่นซองประมูลที่ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
โอ้โห
ถือว่าต่ำกว่าราคากลางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอีกสองบริษัท บริษัทหนึ่งเขาเสนอ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน อีกบริษัท สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย
ก็คือ
ก็ต้องให้คนที่เสนอต่ำที่สุด
ราราคากลางกับราคามากกว่าราคากลางห้าร้อยบาท
ใช่นี่เห็นไหมอ่าอีกโครงการหนึ่งนะฮะราคากลาง สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท
ค่ะ
บริษัทที่หนึ่งยื่นซองเนี่ย สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เอ่อยื่นเกินกว่าราคากลางเนี่ย หนึ่งพัน
ค่ะ
บริษัทกำนันนกยื่นพอดีเป๊ะ
สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่นหกพัน
พัน
อีกบริษัทหนึ่งยื่น สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อ๋อ
แพงกว่าราคากลางไป หนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อค่ะ
อ่าโครงการที่สามนะฮะราคากลาง สี่แสนแปดหมื่นสามพัน บริษัทกำนันนกยื่นซองประมูล สี่แสนแปดหมื่นสองพัน คู่แข่งยื่น สี่แสนแปดหมื่นสามพัน พอดีเป๊ะก็ถือว่าของกำนันนกต่ำกว่า
ค่ะ
พันหนึ่ง
ค่ะ
อ่าอีกโครงการหนึ่งนะอ่าโครงการนี้เนี่ยราคากลาง สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บริษัทกำนันนก ยื่นซองประมูล สี่แสนแปดหมื่นสามพัน ถูกกว่าพันหนึ่ง
อ่ะ ถูกกว่าพันหนึ่ง
คู่แข่งยื่น พอดีเป๊ะ
อีกแล้วเหรอ
พอดีราคากลาง
อ่า
อ่า
ทั้งสองคนเลยทั้งสองคู่แข่ง
โครงการที่มีราคากลางที่ สี่แสนเก้า หมื่นเก้าพัน นี่ฮะ กำนันนกยื่นซอง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน คู่แข่งยื่นพอดีเป๊ะ
ก็คือทุกโครงการยื่นต่ำกว่าราคากลางพันหนึ่งเป๊ะๆเลย
ซึ่ง ตรงนี้ ดี เอส ไอ เขาจะไปตรวจสอบ
ว่าคำนวณเก่งเหมือนกันเนาะ
ว่ามันมันถูกต้องโปร่งใสอะไรหรือไม่อย่างไร
อืม
ถ้าเกิดมันมีการไม่ไม่ชอบกลทุจริตอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันนำไปสู่การ การจัดการเรื่องการฟอกเงินได้นะถ้ามีการหัวประมูลนะเพราะมันต้องไปดูว่าบริษัทที่ยื่นแข่งอ่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทที่เขายื่นจริงหรือเปล่า
เออ
หรือยื่นเพื่อให้มันเกิดการเปรียบเทียบทางราคา
เพื่อให้มันเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นเท่านั้นเองอะ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าการจัดซื้อจัดจ้างอ่ะในในงานก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ย ถ้า งบประมาณไม่เกิน ห้าแสน บาท
ค่ะ
มันสามารถที่จะเฉพาะเจาะจงให้กับ